พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับ กรณีที่ไม่ได้เข้าร่วมในการแบ่งกรรมสิทธิ์รวม ในเรื่องนี้มีหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้อง คือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1364 มาตรา 1364 วรรค 1 วางหลักไว้ว่า การแบ่งทรัพย์สินพึงกระทำโดยแบ่งทรัพย์สินนั่นเองระหว่างเจ้าของรวม หรือโดยขายทรัพย์สินแล้วเอาเงินที่ขายได้มาแบ่งกัน มาตรา 1364 วรรค 2 วางหลักไว้ว่า ถ้าเจ้าของรวมไม่ตกลงกันว่าจะแบ่งทรัพย์สินอย่างไรไซเมื่อเจ้าของรวมคนหนึ่งคนใดขอ ศาลอาจสั่งให้เอาทรัพย์สินนั้นออกแบ่ง ถ้าส่วนที่แบ่งให้ไม่เท่ากันไซจะสั่งให้ทดแทนกันเป็นเงินก็ได้ ถ้าการแบ่งเช่นว่านี้ไม่อาจทำได้หรือจะเสียหายมากนักก็ดี ศาลจะสั่งให้ขายโดยประมูลราคากันระหว่างเจ้าของรวมหรือขายทอดตลาดก็ได้ การที่มีทรัพย์สินอันมีกรรมสิทธิ์รวมอยู่นั้น หากว่าเจ้าของรวมต้องการแบ่งทรัพย์สินอันเป็นกรรมสิทธิ์รวม จะต้องดำเนินการแบ่งโดยเกิดจากการกระทำของเจ้าของกรรมสิทธิ์ทุกคน หากไม่ได้เกิดจากการกระทำหรือการแสดงเจตนาของเจ้าของกรรมสิทธิ์ทุกคนแล้ว การแบ่งในคราวนั้นก็เป็นการแบ่งกรรมสิทธิ์รวมที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ สวัสดีครับ